สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Adaptive Cruise Control หรือเรียกย่อๆว่า เอ ซี ซี เป็นระบบที่ช่วยควบคุมความเร็วในการขับขี่ ให้สอดคล้องกับสภาพของการจราจรอย่างอัตโนมัติ ซึ่งอาศัยข้อมูลจากเรดาร์หรือเลเซอร์ รวมไปถึงกล้อง เพื่อประมวลผลความเร็วการขับขี่อย่างเหมาะสมและปลอดภัย ซึ่งมีกระบวนการทำงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ขับเซตความเร็วที่ต้องการ สำหรับระบบ Cruise Control แบบปกตินั้น เราสามารถเซตความเร็วที่เราต้องการได้เพียงแค่ความเร็วค่าเดียวเท่านั้น แต่สำหรับระบบ เอ ซี ซี เราสามารถ set up ความเร็วสูงสุดที่เราต้องการ และนอกจากนั้นเรายังสามารถ set up ระยะห่างจากรถคันหน้าได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นขณะที่ถนนโล่ง รถยนต์จะทำความเร็วคงที่อยู่ที่ความเร็วสูงสุดที่ตั้งไว้ จนกระทั่งเมื่อมีรถยนต์ที่วิ่งช้ากว่าอยู่ด้านหน้า ระบบ เอ ซี ซี จะลดความเร็วให้เท่ากับรถคันหน้าเสมอ สอง เรดาร์จะตรวจจับระยะห่าง หลังจากที่ set up ความเร็วและระยะห่างแล้ว ระบบตรวจสอบระยะห่าง ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หรือเลเซอร์ จะทำการวัดระยะห่างของรถคันหน้า เพื่อเพิ่มหรือลดความเร็วให้สอดคล้องกับรถคันหน้า รวมไปถึงรักษาระยะห่างให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย สาม การควบคุมความเร็วของรถ หลังจากที่เรดาร์สามารถตรวจจับความเร็วและระยะห่างของรถคันหน้าได้แล้ว ข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปยังระบบประมวลผล หลังจากนั้นจะส่งสัญญาณ เพื่อไปควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อให้สามารถเพิ่มหรือลดความเร็วได้อย่างอัตโนมัติ นอกจากนั้นข้อมูลเหล่านี้ยังถูกส่งไปที่ระบบเกียร์ เพื่อให้เกียร์สามารถปรับเปลี่ยนอัตราทดให้เหมาะสมกับการขับขี่ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนเกียร์ต่ำลง เมื่อรถคันหน้าลดความเร็วเป็นต้น สี่ การหลีกเลี่ยงการชน หลังจากที่ระบบประมวลผลสั่งการให้เครื่องยนต์เพิ่มหรือลดความเร็วแล้ว ถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่น รถคันหน้าเบรกกระทันหัน ระบบประมวลผลจะสั่งการให้ระบบเบรกทำงานอย่างอัตโนมัติ เพื่อลดความเร็วแบบฉับพลัน ซึ่งจะช่วยหลีกเลี่ยงการชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งความสามารถในการเบรกนี้ก็แตกต่างกันตามแต่ละยี่ห้อ สำหรับรถบางรุ่นนั้น ระบบ เอ ซี ซี สามารถสั่งการให้รถเบรกจนกระทั่งหยุดนิ่งสนิทเลยก็มีครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ